เกมโบดแคตเตอร์
Okay, let's go.
มึงอะนะ มึงอะนะ เคลียร์พี่โบ๊ทเคลียร์กระจกด้วย
แบงค์ระวังเอไว
ตาย
ไอสัตว์กดโดนตัวเองด้วย แต่พี่แอบเนี่ย เดี๋ยวผมรอกดนะเดี๋ยวผมรอกด
เฮียระเบิด พี่โบ๊ทดูหน้าต่างดิพี่
โอเคโอเค หน้าต่างมีตัว เข้าระบอกเข้าระบอก
ระเบิดเนี่ยเข้าแล้วเนี่ย
ไอ้แบงค์เลยหน้าต่างนี่ โดนแล้วบาดเจ็บ ตายตายตาย
เฮ้ยเม็ดผมจะหมดถ้าเหลือ30 เม็ด
ไอ้แบงค์รอซับ
เม็ดจะหมดแล้วน่ะ
อยู่ไหนนะ เชื่อมมีปะ
Headshot.
เชื่อมมีปะ
Chain headshot.
ตาย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสวย เดี๋ยวปิดเหมือนเดิมนะแบงค์ระวังเกมไว้รีบไปเลย
บอกว่า คู่หูเนี่ยผมเป็นดูโอไก่เตอร์
All right, let's move out.
แบงค์รีบไปด่วนๆ เข้าเอแล้วยิงล็อกไว้
เราคู่หู AUG ด้วยกันเพื่อน
เร็วๆ
บนหน้าต่างไหนพี่ผมเม็ดน้อย พี่โบ๊ทแฝงอย่างงี้ผมจะได้ไม่ต้องดูลึก
ไอ้แบงค์ไปอยู่ลึกนู่น
ไม่มันจะเห็นผมแล้วมันจะไม่เข้ามา
อ๋อ โอเคโอเคไปอยู่นี้ให้
มีไหม
ยังพี่ลึกแต่พี่อยู่ลึกนะ
มีป่ะพี่มัน
มีตัวหนึ่งมาตัวนึง
พี่พันไปดูเลยพี่ผมปาระเบิดให้
หลังเอมีไอ้แบงค์หลังเอมีแบงค์ระวังเตรียมตัวเข้าแบงค์เข้าเตรียมตัวเข้า
ผมไปดูช่วยแอลก่อนนะ
ไอสัตว์แบงค์มันปาแก๊สบางกูเนี่ย
หลังเอโดนระเบิดเจ็บ โห L อ่ะ L เจ็บหนัก L เจ็บหนักกลางพี่บุ๊คช่วยกลางก่อนพี่
โอเคโอเคเสียงกลางเสียงกลาง
วายร้ายดู L ไว้วายร้ายยาวไม่มี ดู L ไว้เลยดู
เหมือนมันจะเข้าเอ
L กับหลัง A ไว้ L กับหลัง A เนี่ยสำคัญ
ใครเจ็บใครเจ็บใครเจ็บ
ขึ้นผ่านเลื่อนเหลือ57พอครับ L หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้ขึ้นพันโยกช่วยเขาโยกขึ้นพันโยกโยกโยก L เหมือนหน้าตัวนะ L พี่โบ๊ทจะเดินไปมาอย่างนี้พี่ ฟังเสียง โอเคโอเคห้องไม้สองห้องไม้สองพี่บอส
โอเคโอเคเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าวัดกันเลย
หาไม่ยิงไปสองรอบแล้ว
Bomb has been planted.
เดี๋ยว
16
โทษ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 
เอาสีไฟละเดี๋ยวดักหลังให้
All right, let's move out.
เนี่ยกูกดทันพอดี โอ้ยกดผิด <laughs> ตั้งแรงเดี๋ยว
เออพี่ขุนพันธ์วางไว้เลย วางไว้ให้ทั่ว
พี่มาไปดูกลางนี่พี่มาเดี๋ยวบอกให้กดพี่สับไว้รอเลย มีไหมมีไหม
ไม่มียิงขู่มา คุณบ้านไม่ช่วยแอลหน่อย
กลางเหมือนจะเยอะอะ
กลางจะมา
กลางเหมือนเยอะกลางเหมือนเยอะ
เดี๋ยวแปะให้เดี๋ยวแปะให้
เจ็บดู L ไว้ดู L ไว้ดู L
พี่โบ๊ทอย่าทิ้งซีไฟดิซีไฟพี่แปดสองลูกอะ
แอบเนี่ยในแบงค์ส่องไว้ส่อง หน้าต่างไว้เพราะว่าหน้าต่างมันทำพี่
สองมาอยู่สองมาอยู่มีหน้าต่างมีหน้าต่างมี
โอเคโอเค
พี่มันโยกขึ้น L ดิพี่ เดี๋ยวดูกลางให้
อยู่รถอยู่ตรงรถอยู่ตรงรถ
Bomb has been planted.
เอา แล้วไม่มีใครบอกว่าบี อันนั้นน่ะ อะไรวะ
เยอะอยู่ตัวบีอ่ะ
เออแล้วไม่มีใครบอกเลย
แม่ตัวนั้น
เพราะเนี่ย
เฮ้ยห้องไม้เข้าห้องไม้เข้าห้องไม้เข้า
วับ ตัวนั้นวับว่ะ โดนไม่เต็มอ่ะ
บอกเลยแพ้ไม่เป็นไร เราชนะเขามาแล้ว 5-1จ้ะ
เดี๋ยวไปอยู่ L เองเดี๋ยวไปอยู่ L เอง
เราชนะเขา 5-1จ้ะ
ขออยู่ L หน่อย
ไม่บีเมื่อกี้เขาเข้าทำไมไม่มีคนบอก
ใช่ ใช่ไม่มีคนส่งเลยเดี๋ยวเสียงบอกเลยอะ
Okay, let's go.
พูดหน่อยก็ได้คนดูบีอ่ะ
ดูบีแทนก็เอาไปโบสมา พี่ทำมาดู พี่มาดูกลางเลยพี่กลาง วิ่งมาเลย เออเนี่ยพี่ทำไมพี่มึงสองคนเนี่ย เดี๋ยวกูเอาซับมึงเถอะ
พี่ขุนพันธ์เล่นอาร์คอยู่เปล่า
สไนมาส่งกลางมัน
พี่เอาอาร์คมาเล่นหน่อย
อย่าปาระเบิดมั่ว
เพราะว่าผมส่องไกล
เต๋อแอบมุมนี้กูจะรอแบบเล็งมันเข้า พี่มันไปดักในกลางพี่ไปดักในกลางเลยนั่งเนียนน่ะนั่งติดกำแพงนะพี่มัน ชิดกำแพงชิดกำแพงพี่ชิด ไปชิดม่านมาไปชิดม่านนู้นน่ะไปชิดม่านที่พี่หันหน้าไปอ่ะ โอเคพี่อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละเออสวยสวย เอาให้ตายเอาให้ตาย
ฮัลโหล
สวย L L นะ
บีโอ
L นะ L L นะ L นะ
เฮ้ยโยกช่วยเอหน่อยพี่อุ่นพันธ์อยู่คนเดียวโอ้
เอ้ยพี่ตูน A A เอาสไนมาอีก เอากลก็ได้นะ
Bomb has been planted.
สไนมันทำเกมไม่ได้หรอกเอากลดีกว่า
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ส่งเวลาได้อีกนิดก็ไหวอยู่ เนี่ยเล่นสไนมันทำเกมไม่ได้เนี่ย
เปลี่ยนเลยนะ วิ่ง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 
Bomb exploded.
จริงจังเลยดิเฮ้ย แม่
Mission fail. Okay, let's go.
นี่มันบอกให้น้องพี่เปลี่ยนเอากลดิพี่
เห็นไหมเนี่ยเอมาคนเดียวมาช่วยหน่อยดิ
นี่มาดูแทนมาดูข้างๆผมคนนึงดิ
Headshot.
เออคุณพันเนี่ยคุณพันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอยู่นู่น
ลำไปคุยอะไรบอก
เฮ้ยหลังเอมีหลังเอมี
เนาะ
เออ
หลังเอมีเออไปอยู่นู้นน่ะเออนั่นแหละถูกแล้วไอ้แบงค์ไปอยู่ที่เดิม ไอ้แบงค์ไปอยู่ที่เดิม คู่เลยอยู่คู่เลย แต่เวลามันชาร์จได้แน่นอน
Double kill.
อย่าดันออกไปดิรับ
คนอยู่ฝั่งบีดูไว้
ดันลึกๆอ่ะอย่าออกไปพยายามอย่าออกไป
จะดูให้
โอเค เอเฮ้ยเฮีย เอเตรียมตัวเข้านะ
ตัวนี้ยาวปะเนี่ยบอกหน่อยดิวายร้าย
อยู่ยาวอยู่ยาวตัวนี้
เฮ้ยวายร้ายเฝ้าบีก็ดีเดี๋ยวดันเอง
หน้าห้องไม้ไปบีแล้ว
สวย
Okay, let's go.
ล็อกเหมือนเดิมไอ้ขุนพันสองเพชรมานะมาไก่แบงค์ไอ้แบงค์ล็อกอันเนี้ย
ครับที่เดิมนะผมที่เดิมนะพี่
ใช่ใช่ที่เดิมยังไงทำเกมได้แน่นอน
Headshot. Double kill. Triple kill.
ถ้าจะขอกำลังเสริมก็บอก ดูยาวด้วยคนไวร้ายดูยาว
เฮ้ยเราได้เปรียบเอ้ยไปไหนพี่ตูนไปไหน
ดีขึ้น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 
มีขึ้นโอเคโอเค
โยกบีเลยโยกบีกันเลยโยกบีกันเลยไอ้แบงค์ไป
Chain killer. Bomb has been planted.
วางแล้ววางแล้วครับ
Headshot.
บีบเข้าบีให้หมดบีบเข้าบีให้หมด ตัวนี้เอามีดได้ไหมตัวเนี้ยมีดได้ไหมเอามีดได้ไหม ขอมีดได้ไหมโอ้โหเจ้ย คนเราตั้งเยอะเอามีดเหลาร้อยเรา
Bomb defused.
ไม่เฮียไอ้นมแตกมันไม่เท่าไหร่หรอก
เว
Mission success.
ลายิงได้รายงานได้ไหมว่ายิงได้ตายรายงานด้วยได้ไหม
ไม่ถ้าพูดถ้าไม่มีกดเรดิโอเอาเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่บอกก็ได้
เออใช่
หลังเอมีระวังเฮ้ย ไอ้แบงค์ล็อกเหมือนเดิมแบงค์ ไอ้แบงค์อยู่เหมือนเดิม
การดูแน่นนะ
เดี๋ยวยิงเปิดตรงนี้ให้หมดเลย
พี่โบ๊ทมาล็อกที่เดิมดิพี่ หลังเอมา พี่เบียร์อยู่ เบียร์อยู่หลังเอ
บีขึ้นบีขึ้นบีขึ้น โอ้ย
ยาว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 มียาวมีเดี๋ยวจัดการ
อยู่ในห้อง L ตัวหนึ่งห้อง L ห้อง L ตัวนึง เอาแล้ว เฮ้ย
ตัวท้ายห้องยาว
ตัวนี้บี ขึ้นถังขึ้นถัง ขึ้นถัง เขียว
Bomb has been planted.
โอ้โห พี่บอกแต่แรกแล้วฟังหน่อย
ขึ้นถังผมก็ตายดิ
ขึ้นถังก็จังหวะมันวางมันจะตายยังไง
Okay, let's go.
กูได้ยินเสียงเดี๋ยวขึ้นรถถังขึ้นรถถังเลย
เปิดเสียงดังๆเลยดิ
เนี่ยเมื่อกี้บอกว่า ไม่พี่บอกว่ามัน ไม่ผมงงไงว่ามันขึ้นถังหรือว่าให้ผมขึ้น พี่ไม่ได้บอกว่าให้ผมขึ้นไงเมื่อกี้
ไม่พี่บอกอยู่พี่ตะโกนจะ หัวขาด
พี่บอกว่าขึ้นถังเฉยๆแต่ไม่บอกไม่ได้ผมขึ้นผมก็คิดว่ามันขึ้นถัง แต่ต้องบอกว่าขึ้นถังดิขึ้นถังดิอย่างนี้ ขึ้นได้สัตว์ เอ้าเมื่อกี้โอ้โหเออทำให้สมองกูปั่นหมดแล้วเนี่ย
โดนตายไหนพูดด้วย ตายแล้วก็เล่นไม่พูด
บีขึ้นบีขึ้น
โอเคพี่ ยาวนะ
เอโล่งครับเอโล่งเอโล่งครับ
Bomb has been planted. Headshot.
ตัวนี้ยาว
เดี๋ยวอยู่บีด้วยเดี๋ยวอยู่บีด้วย
อยู่นี่อยู่นี่ถังขยะ
ตัวหนึ่งอยู่ตรงหลุม
ช่วยดิโอกาซากิเนี่ยเดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย
สักคนดิกู้สักคนดิเฮ้ย
บันไดหน้า
เออกู้เลยกู้เลย
เออนั่นแหละพี่สวย
ระเบิดที่อะไรมันไม่เห็น
Bomb defused. Mission success.
พี่เอ้ยพี่ยังเป็นไงพี่ยองด่าเด็กก็ เฮ้ย
Okay, let's go.
<laughs> ด่าเด็กก็ด่าเด็กก็
รีบประจำที่รีบประจำที่เลยด่วน
ด่าแรง
ใครไปอยู่กลางแทนหน่อยไหม
เกมไว้
หลังเอพี่หลังเอวิ่งสองหลังเอวิ่งสองหลังเอวิ่งสอง
เข้ามาแล้ว เอเข้าเอเข้า เข้าไปเลย มาระเบิดยัด
เฮ้ยเอเยอะครับเอเยอะเอหมดเลย
ก็บอกว่าเอไอ้แบงค์
ไอเต๋ออ้อมหลังดิ
อ้อมหลังคนอ้อมหลังคน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เพน
อ้อมหลังคน
เคาน์เตอร์เพน
Bomb has been planted. Headshot.
เออ ตัวนี้ในบอมหน้าต่างบอมหน้าต่าง
Double kill.
เออสวยกู
สวย
สวยไป
ดี
หมด
แก้เลยแก้
กูดีโป้
แล้ว
เลย
มึงอ่ะมันหมดแล้วไอ้สัตว์เออ
ดาบแม่งอย่างก็จากสมัยโกลกเลยเธอ
Bomb defused. Win.
คุณพนเรศวรมา
เกมเดี๋ยวขอพิมพ์แป๊บ